ปีใหม่ครับน้องๆกลับบ้านกันเยอะมากเลยแล้วแต่ละคนเนี่ยเขามีร้านเด็ดประจำจังหวัดอยากรู้ว่าใครมีร้านอะไรบ้าง ดูกัน
สวัสดีค่ะ
คนแรกพี่น้ำ co-producer ของเรานี่เอง
วันนี้น้ำได้รับภารกิจมาจากพี่โค้ดให้พาไปกินร้านเด็ดร้านดังประจำจังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งน้ำเป็นคนราชบุรี มาดูกันว่าน้ำจะพาไปกินที่ร้านไหน
มาเริ่มที่ร้านแรกจากราชบุรี
ณตอนนี้น้ำอยู่ที่ร้านฉางทองอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ เขาจะเด่นในเรื่องของต้มเล้งและต้มเลือดหมูเครื่องในของเขาอ่ะสะอาดมาก เขาจะทำแบบวันต่อวัน
อยากไปจังหวัดคุณเลยครับตอนนี้
จะไม่มีกลิ่นเลย และอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือต้มเล้ง
อย่างนี้ทุกชามเลยเหรอ
และดูความเปื่อย ของเนื้อเขาสิทุกคน
ถ้ากรุงเทพอันนี้ประมาณ100อ่ะจริงๆนะต้มเล้งอันนี้กรุงเทพเป็น100แล้วอะไม่รู้ว่าได้กี่บาท
ต้มเล้ง100 บาท ต้มเลือดหมู60 บาท ทุกคนราคาถูกมาก เรามาที่ต้มเลือดหมูก่อนต้องกินกับข้าวสวย
พี่เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมปีใหม่ทุกคนอยากกลับบ้าน อ๋อกลับไปกินนะฮะไม่ได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่นะฮะ อุ้ยดูดิ
แล้วร้านเขาสะอาดมากนะคะ สะอาดกว้าง แล้วก็ลมเย็นบรรยากาศดี น้ำจิ้มอันนี้ของเขาดีมากเลยเขาคือน้ำจิ้มมะนาวแท้ๆอะ เล้งเยอะมากกินยังไงให้หมดอะ ว้าวเนื้อเล้ง
แจ๋ว
นี่แค่ร้านแรกเองนะเนี่ยผมอยากไปกินที่ราชบุรีเลย
อ้าวหมดแล้ว เรามันไม่จบแค่นี้อยู่แล้วนี่ขนมถ้วยและนี่ขนมต้มมันดูน่ากินมากเลย เหนียวต้ม เป็นน้ำพร้าวถ้าใครผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวที่ราชบุรีให้แวะมาที่อำเภอบ้านโป่งร้านฉางทองนะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมสำเนียงนี้คนบ้านโป่งนี่เองคนบ้านโป่ง
มาต่อที่ร้านจากเพชรบุรี
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ
มาที่คนที่สองพี่แอมโปรดิวเซอร์
ซึ่งแอมมาอยู่เพชรบุรีใช่ไหม
ไม่ได้มาจากนครสวรรค์เหรอคนนี้นี่นางฟ้ามาจากนครสวรรค์
วันนี้แอมก็เลยจะนำเสนอร้านกล้วยจับน้ำข้น ซึ่งร้านเนี้ย
กล้วยจับน้ำข้น
แอมมากินมาตั้งแต่แบบเด็กถ้าจำความได้เลยมั้ง เด็กแบบเด็กมากขายมาแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ย คือไปกินร้านก๋วยจั๊บที่ไหนอะยังไม่อร่อยเท่านี้เลยอะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดู ร้านก๋วยจั๊บนี้ใช่ป่ะเขาจะเป็นร้านก๋วยจั๊บอะน้ำข้นซึ่งมันจะเป็นน้ำเหมือนแบบว่าน้ำพะโล้แล้วก็เครื่องในของเขาจะมีแบบ10กว่าอย่าง ซึ่งเอางี้ป่ะจะให้พูด
หูสายเครื่องในชอบแน่นอน
ไม่หมดแล้วก็แอมรู้จักไม่หมดด้วย มาคำแรกเลย
กินแบบคนสวยๆ
ไม่ต้องเติมอ่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาต่อถ้วยใช่ป่ะ35
กินแบบคนสวย
บาทไอตัวอันธรรมดาเขาจะมีไข่ให้เพิ่มฟองแต่ถ้าเพิ่มเป็น1ฟองก็เพิ่มอีก10
ๆหา
บาทพิเศษมันจะอยู่ที่ 45ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มเส้นปกติที่เราจะเห็นร้านก๋วยจั๊บทั่วไปใช่ปะเส้นเขาว่าจะแบบว่าต้มไว้แล้วแล้วก็ตักอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาทำชามต่อชามเขาก็จะเอาเส้นอะล้วกแบบแต่ละชามแต่ละชามฉะนั้นน่ะความนิ่มของเส้นน่ะมันจะอยู่กับเราตลอดมันจะไม่แข็งเลยเว้ยเพราะมันได้ทำแบบชามต่อชามแบบลวกแบบสั่งทีก็ลวกทีสั่งทีก็ลวกทีอะไรเงี้ย
35 บาท โอ เฮ้ย 35เลยเหรอ เกินไป
อือหือพี่แอมพูดซะอยากลองไปกินเองเลย
ชอบแบบ
เมนูก๋วยจั๊บร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ มีเครื่องในเยอะมาก และที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นก็คือเขาลวกเส้นชามต่อชามให้เราเลย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเพชรบุรีน่าจะมีคนผ่านเยอะแหละเขาชื่อร้านก๋วยจั๊บหน้าวัดมหาธาตุถ้าใครมาไม่ถูก search คำว่าวัดมหาธาตุก็ได้แล้วก็เอารถไปจอดในวัดแล้วก็เดินข้ามฝั่งมาถามคนแถวนั้นก็ได้ว่าร้านก๋วยจั๊บไปอยู่ตรงไหนเพราะว่ารู้จักทั้งหมดยังไงก็แวะมานะบ๊ายบาย
ร้านถัดไปจากชลบุรี
ส่งการบ้านนะคะ
คนที่ 3 พี่แตงโม แอดมิน
บอสแมทให้ไปดูร้านอร่อยแถวบ้านก็คือ ร้านน้ำอ้อยค่ะ ไม่มีชื่อ
ขอโทษนะน้ำอ้อยหรือ lightsaber ดูดิ อันนี้หรอ เหมือน lightsaber เลยดูดิโอ้โห
แต่ว่าอร่อยมากแล้วก็ไม่ได้อยู่แถวบ้านด้วยต้องขับรถไปซื้อที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาจ้ะมีคุณแม่มาขายอร่อยมากทุกคนแบบคั้นสดๆเลยไม่ผสมน้ำตาล
เฮ้ยของดี อันนี้ดีแต่โอ้โหหวานนะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ อันนี้อร่อย
ชื่นใจมาก
เดินทางมาต่อกันที่ร้านจากหัวหิน จ็อบครีเอทีฟของเรานี่เอง
ตอนนี้นะคะก็คืออยู่ที่กล้วยทอดป้าเจ้ค่ะ ร้านกล้วยทอดป้าเจ้เนี่ยอยู่ที่อำเภอหัวหิน เป็นร้านที่มีทั้งแบบกล้วยทอดเผือกทอดมันทอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าของที่เด็ดจริงๆเนี่ยก็คือสับปะรดทอด เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ฮะ
ขอไปต่อคิวก่อนเพราะว่าตอนนี้คิวเยอะมาก
สับปะรดทอด
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ไข่เต่าก่อนเลยว่าเป็นยังไง นี่ไข่เต่าจะเป็นรูปแบบนี้
ฮะ
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้
อุ๊ยหน้าตาแพงมากเลยอ่ะไข่เต่านี้ดูรักชูมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ยืดอยู่นะ อันนี้ก็คือจะไม่ค่อยหวานมาก ข้างในจะนุ่มแล้วก็ข้างนอกกรอบ อร่อย อันต่อไปค่ะกล้วยทอด
ถูกต้อง
กล้วยทอดแบบนี้ถูกต้องเลยใช่ไหมครับพี่โค้ด
อร่อยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ก็คือจะหวานกล้วย แล้วก็มีความกรอบจากแบบพวกแป้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็อร่อย ทีเด็ดเลยอันนี้ก็คือสับปะรดทอด
เฮ้ย
อุ้ยชิ้นใหญ่นะ ข้างในก็คือจะเป็นสับปะรดแบบนี้
เคยกินป่ะ เคยกินสับปะรดทอดแบบกล้วยในร้านกล้วยแขกป่ะ
เห็นไหมทุกคนเป็นสับปะรดข้างในแล้วก็เป็นแป้งอยู่ข้างนอก
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็หวานหวานกรอบแป้งจากข้างนอก
My God
อร่อย อันนี้ก็อร่อย ผ่านมาทางหัวหินอะไรเงี้ย ลองแวะมาชิมกันได้ที่ร้านป้าเจ้
ตรงไหนอะร้านเนี้ย
อยู่ตรงถนนหน้าเคหาสน์ซอย 4
ขึ้นเหนือมาที่ร้านจากลำปาง
สวัสดีค่ะชื่อโบนะคะ
สาวเหนือคนนี้พี่โบตัดต่อ
ซึ่งโบเป็นคนจังหวัดลำปางนะคะ แล้วร้านที่โบอยากจะแนะนำก็คือร้านหมี่เกี๊ยวมากองต้าค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง4โมง แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย8โมงถึง3ทุ่มเลย เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มีถนนคนเดินคือกาดกองใต้นั่นเอง เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเมนูต้มยำทางร้านอ่ะได้ทำรสต้มยำแบบจริง ๆ เลยแบบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาครบ ราคาไม่แพง
อุ้ยอันนี้ยำดี
ของโบคือสั่งเป็นเส้นหมี่ต้มยำหมูแดงนะคะ
ร้านนี้ยำอร่อยอันนี้อร่อยชัวร์
อันดับแรกนะคะ เส้น
อันนี้อร่อยชัวร์
เส้นนุ่มมาก หมูแดงนะคะ หมูแดงคือ ใช่ ตัวต้มยำที่เขาปรุงมาคือพอดีเลยกลมกล่อมเลย
อันนี้ลูกค้าเราไม่ใช่โอวัลตินหรือไมโลนะฮะ แต่เข้าได้นะครับ
กากหมู
อุ้ยร้านนี้อร่อยชัวร์ร้านนี้ยำอร่อยมากๆเลยอ่ะ เนี่ยอยากให้ไอเสกมาดูงานร้านนี้เนาะ
เพื่อนๆ แล้วใครคนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็แวะมาร้านนี้ได้นะคะ
มาต่อที่ร้านจากเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
สาวเหนือคนถัดมาพี่โมเล็กแอดมิน
วันนี้จะมาแนะนำร้านข้าวซอย ชื่อว่าร้านข้าวซอยป้าตา ก็จะอยู่นอกเมืองนะคะ อยู่แถวอำเภอสันทรายแต่ว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะคะ
โอ้โหกะทิคุณเห็นกะทิไหม
อันนี้เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ
ความกะทิเขาสวยมากเลยอะ ชอบมากเลยคือคน local เขาจะพาไปกินข้าวซอยแบบของเขาจริงๆแล้วแบบร้านนี้คือไก่ใช่
ไก่เปื่อยมาก
กะทิใช่ น่าจะออกนวลๆเนาะ อือหือ ชามเดียวเหรอเฮ้ยน้อยไปเปล่า
อร่อยมาก มาตามมากินกันนะ
เดินทางลงใต้มาที่ร้านจากภูเก็ต
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากภูเก็ตนะคะ
สาวใต้พี่เอิง content writer
สวัสดีครับจากภูเก็ตครับ
พาทุกคนมากินของอร่อยที่ภูเก็ตเนาะอันเนี้ยก็คือร้านหมี่อ่าวเกนะคะ เป็นร้านหมี่ผัดฮกเกี้ยนเนาะทุกคนนี่
ฉันแพ้หมี่ฮกเกี้ยนเหลือเกินทุกครั้งที่เดินเข้าสารต้องหาร้านหมี่ฮกเกี้ยนแต่นี่เป็นน้ำถูกไหม
ชามนี้แน่นไปด้วยเครื่องมีทั้งเส้นหมูยอและไข่ดูแล้วน่ากินมากๆเลยเห็นและอยากจะบินตามไปที่ภูเก็ตเลยนะเนี่ย มาต่อกันที่ร้านแถวชานเมืองกันบ้าง
สวัสดีครับ
หนุ่มหล่อเพียงหนึ่งเดียวพี่เสกสาว
และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านมงคลก๋วยเตี๋ยวเรือครับร้านผมเองครับเราสามารถ custom ทุกอย่างเองได้หมดเลยครับหมายถึงว่าอาหารทุกอย่างที่เราอยากกินอะไรไม่อยากกินอะไรเราสามารถ custom เองได้หมดทุกอย่างวันนี้จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวสำรับเส้นเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ จะได้มาแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นเส้น5อย่างโอเคเดี๋ยวเรามาลองเริ่มชิมกันดูนะครับนี่ชิมซุปก่อนนะเพราะว่าซุปมันข้นมากจริง โอเคก็คือจริงๆมันก็แบบเหมือนเราหาอะไรเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าร้านเราเองอะเนาะมันก็กินอะไรมันก็สนุกดี ลองชิมนะ เผ็ดข้นนี่นะบะหมี่เหลือง อันนี้เนื้อตุ๋น นี่วุ้นเส้น
โอ้โห มีหลายเส้นมาก น่ากินสุดๆ
อร่อยเส้นสุดท้ายเป็นเส้นใหญ่เป็นโปรด
ดูเหมือนพี่เสกจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยนะเนี่ย
นี่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากเว้ยก็เลยแบบตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะชอบกิน มงคลก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็อยู่ตรงในเวิ้งมโนรมตรงข้ามเยื้องๆกับตึกมารีนนท์ช่อง3นะครับร้านจะลึกลับนิดนึงแต่ก็รับประกันรสชาติอร่อยแน่นอน เชิญนะครับ
ร้านสุดท้ายท้ายสุดจากเชียงใหม่เหมือนเคย
สวัสดีค่ะทุกคนเจลนะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สาวเหนือคนสุดท้าย พี่เจล โมชั่นกราฟิก
วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินร้านโปรดอยู่ที่นิมมานซอย5เนาะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในร้านกันแล้วนะคะ ลืมบอกว่าชื่อร้านนี้ชื่อร้าน Office Office นะคะ วันนี้เราขอมาก่อนเวลาลูกค้าจะเข้า เพราะว่าจะได้ทานง่ายๆ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารที่เราชอบกินกันเลยเนาะ คำแรกมาแล้วนะคะเป็นโอโทโร่คาเวียร์ทาร์ตนะ
แม่
คำนี้อร่อยมากไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
น่าจะกินบ่อยด้วยเจลน่าจะกินร้านนี้บ่อย
ตามมาติดๆด้วยคำที่สอง
ใช่ไหม
อันนี้เป็นตับปลาอังโกะซอสไวน์แดงนะคะ
โอ้โห
เมนูนี้เราก็ชอบ ส่วนมากจะกินเมนูนี้เป็น ออเดิร์ฟก่อนที่จะกินข้าว เขาเสิร์ฟพร้อมหมี่กรอบอย่างนี้ อร่อย ชอบมากอันนี้ ชอบมากจริงๆ มัน creamy มากค่ะ แล้วมันก็แบบมันไม่คาวเลยอ่ะ อันนี้เขาบอกเป็นฟัวกราแห่งท้องทะเล แต่ว่าเราชอบอันนี้มากกว่านะ เพราะว่า ฟัวกราเราว่า
มันยังไงกันนะ
น่ากลัว
เข้าใจแล้วว่าชอบกินจริงๆ กินไม่ยั้งเลย สงสัยต้องลองไปกินตามบ้างแล้ว
คำสุดท้ายแล้วไม่อยากห้ามหมด แต่ก็อยากกินคำใหญ่ๆ
ผมว่าต้องลองบินไปเชียงใหม่บ้างแล้วจริงๆนะเนี่ย โอ้ย อยากกินมาก
เมนคอร์สของเรามาแล้วเป็นข้าวเมนไตโกะนะคะ อันนี้ไม่มีในเมนูนะ แต่ถ้าอยากกินสั่งได้ ไม่แพงด้วย100นิดๆ อันนี้เราขอแตงกวาเพิ่มนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องขอก็ได้นะ เวลาวิธีกินก็คือคนทุกอย่างรวมกันให้หมดเลย แล้วก็กินทีเดียว เชฟฝากมาบอกว่าถ้าบอกว่ามาจากรายการส่งการบ้านเหลือ 99 บาท โปรลับ โปรเพื่อนรักอย่าลืมมากินกันนะจ๊ะ
โอ้โห โปเพื่อนรักโปเพื่อนรับ
ใครที่อยู่เชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาลองทานกันร้านนี้นะคะ มีอาราคาร์ทนะ แล้วก็มีโอมากาเสะด้วย แอบขายของนิดนึง โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
แต่ละร้านน่ากินมากเลยอ่ะชอบความแบบ local จังเลยใครกลับบ้านแล้วได้ไปกินร้านที่ตัวเองชอบในช่วงปีใหม่แปะมาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับอยากรู้จังเลยจะได้ไปลอกเนาะหรือจริงๆใครมีร้านประจำจังหวัดอะไรที่มันแจ๋วๆที่แบบหลบๆเหมือนข้าวซอยเมื่อกี้ เอานะครับแปะมาบอกหน่อยครับ